ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ จอห์นไฮติงกาหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จกับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของไรอันกราเฟนแบร์กกับทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ ไฮติงกาเข้ามารับบทบาทเป็นหนึ่งในผู้ช่วยโค้ชของอาร์เนอร์ที่สโมสรลิเวอร์พูลในตอนนี้ โดยอดีตกองหลังชาวดัตช์ลงเล่นให้กับเอเวอร์ตันไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ เกม และนั่นทำให้เขามีประสบการณ์มากมายในพรีเมียร์ลีกในฐานะผู้เล่นอีกด้วยและเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อาร์เนอร์ให้ความสนใจในตัวของเขามากขึ้น ในฤดูกาลที่แล้วไฮติงกาเข้ามาเป็นทีมงานผู้ช่วยโค้ชของเดวิดมอยส์ที่เวสต์แฮมยูไนเต็ด แต่สิ่งที่ดึงดูดและทำให้อาร์เนอร์สนใจก็คือประสบการณ์ส่วนใหญ่ในอาชีพการฝึกสอนของเขานั้น อยู่ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ซึ่งที่นั่นเขาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมให้กับ ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด และแน่นอนว่าหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งในตอนนั้นที่เขาเคยร่วมงานด้วยนั่นก็คือไรอันกราเฟนแบร์กในอะคาเดมี่ของอาแจ็กซ์และเขารู้จักนักเตะคนนี้เป็นอย่างดี และรู้ว่าเขาทำงานตรงไหนยังไงให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดในสนามการแข่งขัน ตอนนี้ไฮติงกาเป็นผู้นำเซสชั่นการวิเคราะห์หลายครั้งเพื่อสอนกราเฟนแบร์กเกี่ยวกับการเล่นในตำแหน่งเบอร์หกอย่างเต็มตัว และผู้เล่นได้รับคำเตือนว่าอย่าดูวิดีโออื่นๆเกี่ยวกับการเล่นของผู้เล่นคนอื่นในตำแหน่งนี้ และต้องยึดติดกับสิ่งที่เขาเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่ฝึกสอนเท่านั้น นอกจากนี้ไฮติงกาเองก็ได้เป็นคนปลุกปั้นโมฮัมเหม็ดคูดุสที่อาแจ็คด้วย และสานต่อการร่วมมือกันอีกครั้งที่เวสต์แฮม โดยคูดุสเคยอธิบายเอาไว้ว่าไฮติงกาเป็นโค้ชที่ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานด้วย และเป็นคนที่ให้เครดิตในการพัฒนาของเขาอย่างมาก อี เอส พี เอ็น เอ็น แอล รายงานว่าไรอันกราเฟนแบร์กเปิดเผยถึงสองสิ่งที่เขาได้รับมาจากอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลซึ่งนั่นทำให้เขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมในการออกสตาร์ทกับสามเกมให้กับทีมหงส์แดงในตอนนี้ ในช่วงวันแรกของปรีซีซั่นเขาถามผมว่าผมพร้อมที่จะรับหน้าที่และบทบาทที่ยิ่งใหญ่ในระบบใหม่ในทีมหรือไม่ แน่นอนผมตอบว่าพร้อมในทันที สิ่งที่ผมได้รับจากเขาก็คือโอกาสและความเชื่อมั่นตอนนี้เขามอบความมั่นใจให้กับผมแล้ว เขาพร้อมให้โอกาสสำหรับผมในการเป็นตัวจริงของทีมในทันที และมันก็เป็นไปได้ด้วยดีจนถึงตอนนี้ แน่นอนว่าเวลาลงเล่นมันเป็นสิ่งที่สำคัญ การพัฒนาความสามารถนอกจากอยู่ในสนามฝึกซ้อมแล้ว เกมการแข่งขันจริงมันจะช่วยให้คุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และเมื่อผมได้เล่นอีกครั้ง มันทำให้ความมั่นใจของผมกลับมาอย่างเต็มเปี่ยม และโดยหลักการแล้วความไว้วางใจของผมมันก็เพิ่มขึ้นด้วยตอนนี้ผมรู้สึกดีกับตัวเองและทุกอย่างก็ดีขึ้นเรื่อยๆ หวังว่าผมจะสามารถช่วยเหลือทีมได้มากกว่านี้ กราเฟนแบร์กภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์กลายเป็นจอมทัพของทีมหงส์แดงไปแล้วในเวลานี้ อลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าการออกมาพูดเรื่องสัญญาของโมซาลาห์เป็นการปล่อยออกมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมและชาญฉลาดอย่างมาก นี่คือการตัดสินใจที่ดีของซาลาห์หลังจากที่มีบทบาทสำคัญในเกมเอาชนะแมนยูและบอกว่าเขากำลังลงเล่นโดยคิดว่านี่คือฤดูกาลสุดท้าย เขาแอสซิสต์สองครั้งยิงประตูที่ยอดเยี่ยมเป็น Man of the Match การให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นว่ายังไม่มีใครติดต่อตัวแทนเขาเรื่องสัญญาซึ่งมันทำให้ประหลาดใจอย่างมากสถานการณ์ของเขากับเทรนต์และฟานไดค์เหมือนกันและรู้สึกแปลกใจที่สโมสรปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมาถึงตอนนี้กับสามนักเตะสำคัญตอนนี้ซาร่ากำลังส่งข้อความออกมาเราจะได้เห็นกันว่าพวกเขาจะทำยังไงจะให้สัญญาหรือจำนวนเงินที่ซาร่าต้องการหรือไม่เขาอาจจะต้องการเงินก้อนโตแล้วไปเล่นต่างประเทศเรารู้ว่ามันเคยมีการพูดคุยกับทีมจากซาอุเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนไม่ว่านั่นคือสิ่งที่ซาร่าต้องการหรือไม่แต่นี่คือระเบิดเวลาที่ถูกปล่อยออกมาอย่างชาญฉลาด ซาจัดบอลเอ็นเรสรายงานว่าคุณไม่สามารถปล่อยให้ผู้เล่นที่ดีที่สุดของคุณออกจากทีมไปแบบไร้ค่าตัวได้แบบนี้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามคุณต้องทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นเซ็นสัญญาให้ได้เขายังคงเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมของเราและเป็นผู้เล่นที่มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและที่สำคัญเขารักสโมสรแห่งนี้มากและต้องการอยู่ที่นี่ต่อไป การปล่อยเขาไปแบบฟรีเอเย่นต์จะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของสโมสรอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวยังไงก็ได้ทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ในการขยายสัญญานักเตะใหม่สองรายคือจอร์จี้มาบาดัชวิลี่นายด่านของบาเลนเซียและเฟเดริโกเคียซาปีของยูเวนตุส หงแดงออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ด้วยผลงานชนะรวดสามเกมเก็บเก้าแต้มเต็มแถมยังไม่เสียประตูอีกต่างหากสโคกล่าวว่าเมื่อคุณเห็นขุมกำลังสิบเอ็ดตัวจริงสุดยอดมากนะบางทีนี่อาจจะเป็นเกมที่ง่ายสุดจากสามนัดของพวกเขาเลยชนะแมนยูไนเต็ด จากนั้นเราเห็นตัวสำรองที่วอร์มอัพแล้วก็วิ่งผ่านเราไปผมคิดเลยนะว่าว้าวนี่คือขุมกำลังนักเตะที่ดีพร้อมผมคิดว่าสล็อตค่อนข้างโชคดีที่เดินเข้ามาเจออะไรแบบนี้แน่นอนเลยว่าเขาต้องสร้างผลกระทบที่สำคัญด้วยตัวเองและผมแน่ใจว่าเขาจะทำแบบนั้นเหมือนที่เราได้เห็นกันในสามนัดแรก ดูเหมือนพวกเขาเล่นเกมรับเหนียวขึ้นแม้ว่าพวกเขาพลาดโอกาสไปบ้างแต่เราอยากพูดถึงกองหน้าหกคนที่พวกเขามี พวกเขามีกองกลางชั้นเยี่ยมอีกห้าคนคุณคิดถึงเคอร์ติสโจนคนที่ไม่ได้อยู่ในที่นี่ในวันนี้ฮาวิเอลเลียตคนที่จะลงมาผมคิดจริงๆนะว่าเขาชอบสามประสานสามคนนี้มาก กราเฟนแบกโซโบสไลแม็กอลิสเตอร์เขาไม่ได้เปลี่ยนสามคนนี้เลยแต่เปลี่ยนกองหน้าแบ็คขวาหรือแบ็คซ้ายขุมกำลังของลิเวอร์พูลเหนือชั้นเป็นอย่างยิ่งพวกเขาน่าจะมีลุ้นแชมป์ในปีนี้เลยนะ ไรอลิซอนเผยรายชื่อ สิบ นายทวารลุ้นรางวัลยาชินโทรฟี่ อลิสซอนเบเกอร์ยอดโกลิเวอร์พูลหลุดโผลุ้นรางวัลยาชินโทรฟี่ สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่เจ้าของรางวัลปีก่อนอย่างเอมิเลียโน มาร์ติเนสมีชื่อลุ้นอีกครั้งฟรองฟุตบอลนิตยสารลูกหนังชื่อดังสัญชาติฝรั่งเศสประกาศรายชื่อ สิบ ผู้รักษาประตูที่มีลุ้นคว้ารางวัลยาชินโทรฟี่ในฐานะผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันพุธที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา เอมิเลียโน มาร์ติเนสนายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาของแอสตันวิลล่าเจ้าของรางวัลเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มีชื่อลุ้นรางวัลอีกครั้งในปีนี้ขณะที่อูไนซิมอนจอมหนึบแอตเลติกบิลเบาที่ช่วยทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาครองอย่างยิ่งใหญ่เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมก็มีชื่อลุ้นรางวัลเช่นกันส่วนอลิสซอนเบเกอร์ยอดนายประตูเลือดแซมบ้าของลิเวอร์พูลตกสำรวจ สรุปรายชื่อ สิบ นายทวารลุ้นรางวัลยาชินโทรฟี่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ดิโก้คอสตาโปรตุเกส ปอร์โต จารุจิดอนนารุมา อิตาลี ปารีสแซงต์แชร์กแมง เกกอโคบิล ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ สโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์ อังเดลูนิน ยูเครน เรอัลมาดริด ไมค์เมนยอง ฝรั่งเศส เอซีมิลาน จอร์จี้ มามาดัชวิลี่ จอร์เจีย บาเลนเซีย เอมิโน มาร์ติเนส อาร์เจนตินา แอสตันวิลล่า อูไนซิมอน สเปน แอตเลติก บิลเบา ยานซอมเมอร์ สวิตเซอร์แลนด์ อินเตอร์มิลาน ลอนเวลวิลเลียม แอฟริกาใต้ มาเมโลดี้ ซันดาวสำหรับผู้ชนะเลิศจะเป็นที่ทราบกันในงานประกาศมอบรางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม อย่างที่รู้กันดีว่าเรอัลมาดริดคือหนึ่งในคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลต้องเจอ ซึ่งในช่วง แปด ครั้งหลังสุดที่หงส์แดงเจอกับราชันชุดขาวนั้น พวกเขาเก็บชัยชนะไม่ได้เลย แบ่งเป็นการเสมอหนึ่งเกมกับแพ้ เจ็ด ครั้ง ทำให้นี่ถือเป็นการเอาชนะคู่แข่งรายใดรายหนึ่งในทั่วยุโรปไม่ได้ติดต่อกันนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเลยทีเดียว วิลล่าได้เจอบาเยิร์นอีกครั้ง แอสตันวิลล่าได้กลับมาเล่นในศึกชิงถ้วยบิ๊กเอียร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดสอง ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม และพวกเขาก็เจอการต้อนรับแบบโหดพอตัว เพราะหนึ่งในนั้นคือการต้องเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกก่อนหน้านี้วิลล่าเคยเจอกับบาเยิร์นในเกมชิงถ้วยบิ๊กเอียร์แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่มันก็เป็นเกมที่มีความหมายกับพวกเขามากๆ เพราะมันคือนัดชิงดำของศึกยูโรเปียนคัพในปี หนึ่งเก้าแปดสอง และครั้งนั้นวิลล่าก็ชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของปีเตอร์วิทอดีตกุนซือทีมชาติไทยนั่นเอง ซึ่งนั่นก็ถือเป็นการได้แชมป์ถ้วยหูโตครั้งแรกและครั้งเดียว จนถึงตอนนี้ของวิลล่าด้วย ฟ้าลิขิตไม่รู้ว่าบาเยิร์นมิวนิกกับบาร์เซโลนาทำบุญร่วมกันบ่อยในพักหลังหรือเปล่า เพราะนี่จะถือเป็นครั้งที่สามจากสี่ฤดูกาลหลังสุดเข้าไปแล้ว ที่พวกเขาต้องโคจรมาเจอกันตั้งแต่รอบแรกในรอบหลักของแชมเปี้ยนลีก รีแมตช์นัดชิงเยอะ ในฤดูกาลก่อนๆมันมีอยู่บ้างที่บางคู่ในรอบแบ่งกลุ่มของแชมเปี้ยนลีกจะเป็นการเจอกันของอดีตคู่ชิงในถ้วยนี้ แต่เชื่อหรือไม่ว่าในรอบลีกของศึกแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้มันจะมีรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศของรายการนี้มากถึงสี่คู่ด้วยกันสำหรับสี่คู่นั้นประกอบไปด้วยเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลที่มาดริดเคยชนะ สามต่อหนึ่ง ในปี สองพันสิบแปด กับการชนะอีกครั้ง หนึ่งต่อศูนย์ ในปี สองพัน ยี่สิบสอง เกมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับปารีสที่ทางบาเยิร์นเคยเฉือนไป หนึ่งต่อศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบ แมนซิตี้กับอินเตอร์มิลานที่เรือใบสีฟ้าเคยชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสาม และเรอัลมาดริดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ทีมดังจากสเปนเพิ่งชนะไป สองต่อศูนย์ ในฤดูกาลก่อนนั่นเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ